สวัสดีครับ วันนี้ Normal Life นะครับ ก็จะมารีวิวเหรียญนะครับ เจริญสุขปลอดภัยหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับ เป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญที่ทันท่านนะครับ ก็จะสร้างขึ้น จะสร้างขึ้นน่าจะก่อนอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับว่าเหรียญเนื้ออะไรนะครับ จุดตำหนิตรงไหนบ้างนะครับ ก็จะมีทั้ง เจริญสุขและเหรียญปลอดภัยนะครับ แบบนี้นะครับ จะแปลงเป็นคู่ๆนะครับ แต่วันนี้ผมจะมารีวิว เหรียญเจริญสุขก่อนนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณเต็มองค์นะครับ เต็มองค์นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาเริ่มรีวิวเลยนะครับ ทั้งสองเหรียญจะต้องเหมือนกันนะฮะที่ผม อันนี้เป็นเนื้อทองแดงมันปูนะครับ <coughs> อ่ะทองแดงผิวรุ้งครับ ขอโทษทีนะฮะ เป็นทองแดงผิวรุ้งนะครับ ก็จะมีผิวที่ ประกายประกายนอกจากนี่แล้วนะครับ เนี่ยฮะ ผมค่อนข้างที่จะชอบนะครับ ผิวรุ้งนะครับ มันจะมีลูกเล่นเป็นสีรุ้งสีนี้สีนี้นะครับ อยู่ที่ความชอบนะครับ อ่ะเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นหลวงพ่อคูณเต็มองค์นะครับ อ่ามีการต่อโค้ดนะครับ ทั้งขวาและซ้ายนะครับ บริเวณนี้นะครับ อ่ามีโค้ด นี่นะครับ โค้ดนะบริเวณนี้นะฮะโค้ดนะ แล้วก็โค้ดตัวเลขนะครับ อ่าหลวงพ่อคูณเนี่ยฮะจะมีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ ด้านบนเขียนเจริญสุขนะครับ แล้วก็อายุท่านณตอนนั้นอายุเก้าสิบเอ็ดปีนะครับ เก้าสิบเอ็ดปี <coughs> อ่าดูหลังเหรียญนะครับ หลังเหรียญอ่าจะมีเขียนว่าหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับ แค่นี้นะครับ แล้วก็เป็นหนุมานนะครับ หนุมานสี่มือนะครับ เห็นไหมครับ จะคือ อ่าสี่มือจะถืออาวุธครบนะครับ อ่าแบบนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับว่าจุดตำหนิต่างๆของเหรียญรุ่นนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้กล้องนะครับ อ่าได้แล้วนะครับ ก็จะมาดูที่ด้านหน้านะครับ หน้าเหรียญนะครับ ถ้าซูมจากกล้องแล้วนะครับ จุดตำหนิต่างๆนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ผิวเหรียญนะครับ เหรียญเหรียญรุ่นนี้จะมีเส้นรัศมีเต็มเหรียญเลยนะครับ เห็นไหมครับ เส้นรัศมีเต็มเหรียญนะครับ รอบเหรียญเลยนะฮะ จะเป็นเส้นแบบเส้นเส้นขนแมวแบบเต็มและเต็มเหรียญนะครับ เหรียญค่อนข้างตึงนะครับ เหรียญค่อนข้างตึงเห็นไหมฮะ เส้นรัศมีวิ่งเต็มเหรียญนะครับ อ่า แล้วก็ดูบริเวณโค้ดนะครับ จะคมชัด บริเวณโค้ดจะคมชัดนะครับ คมมากๆนะครับ คมมากๆอ่า บริเวณตัวเลขนะครับก็จะต่อโค้ดคมเหมือนกันนะครับค่อนข้างคม ค่อนข้างคมเห็นไหมฮะเลขหนึ่งสองหกสามนะครับ อ่ามาดูบริเวณ ใบหน้านะครับใบหน้าของหลวงพ่อคูณนะครับ อ่าก็จะมีเส้นคมชัดนะครับ ทุกอย่างคมชัดมากๆนะครับ เหรียญนี้ไม่ผ่านการใช้งานนะครับจมูกยังโด่งเหมือนเดิมนะครับ เหรียญค่อนข้างที่จะสวยมากๆนะครับ อ่า ชื่อก็ดีด้วยเจริญสุขนะครับ อ่าเห็นไหมครับ บริเวณอ่าริมฝีปากก็จะคมเห็นไหมมีเส้นคมๆวิ่งเลยนะฮะ บริเวณที่เป็นจุดที่ผมสังเกตทั้งสองเหรียญนะครับก็จะมีบริเวณห่วงตรงนี้ครับ จะมีเส้นนะครับเส้น เส้นขีดๆนะครับนี่ฮะเส้นขีดๆบริเวณนี้นะครับ อ่า ตรงข้างขวานะครับมีเลขเก้านะครับ ด้านซ้ายขององค์พระนะครับก็จะมีเลขหนึ่งนะครับ นี่เลขเก้ากับเลขหนึ่งนะครับ วิธีการทำค่อนข้างที่จะสวยนะครับเหรียญรุ่นนี้ไม่มีห่วง ไม่ได้เจาะรูนะครับไม่ได้เจาะรู ไม่ได้เจาะรูนะครับ อ่าไม่ได้เจาะรู อ่าแล้วก็จะมีจุดต่างๆที่แบบว่าอ่าค่อนข้างคมชัดบริเวณนิ้วนะครับจะเป็นตุ่มๆนะฮะตุ่มจุดๆนะครับ บริเวณนี้ก็จะมีจุดๆเหมือนกันนะครับ ดูดูเหรียญนะครับก็จะเป็นเส้นๆเส้นๆเส้นๆนะครับ อ่าเส้นรัศมีวิ่งค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับ อ่ะด้านหน้าก็จะไม่ค่อยเอ่อมีอะไรมากจำเอ่อจริงๆทุกเหรียญจะต้องเหมือนกันรัศมี รัศมีทั้งสองเหรียญจะเหมือนกันหมดเลยนะฮะ หรือทุกเหรียญผมคิดว่าน่าจะเหมือนกันนะฮะเพราะว่าเกิดจากเอ่อตัวปั๊มตัวเดียวกันนะครับ อ่า บริเวณด้านหลังนะครับ มาดูด้านหลังกันนะฮะด้านหลัง ด้านหลังเหมือนกันเหรียญค่อนข้างตึงมีเส้นรัศมีวิ่งเต็มเหรียญนะครับ ผมว่าด้านด้านบนเนี่ยใครมีของแท้แล้วมาส่องได้นะฮะแบบนี้นะฮะ เส้นจะวิ่งแบบนี้เลยนะฮะวิ่งไขว้ไปไขว้มานะครับแบบนี้ นะครับ จะไขว้ไปไขว้มานะครับ ตัวอักษรคมชัดนะครับเป็นสัน ตัวอักขระต่างๆเป็นสันนะครับคมชัดนะครับ คมชัด อ่าดูผิวเหรียญนะครับตัวอักษรนะครับ จะคม เป็นสันๆนะครับ แบบนี้นะครับแบบนี้เลย นี่ ครับสองผิวอ่าสองเหรียญนี้นะครับ ก็ ผิวจะคล้ายๆกันนะครับ อ่าทองแดงมันปูเนี่ยคือก็ ผิวรุ้งนะครับขอโทษทีอ่ะก็จะผิวแตกต่างกันนะครับ อยู่ที่น้ำยานะครับว่าน้ำยาไหนจะเข้มข้นกว่ากันนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบผิวนะครับ ว่าจะเลือก ผิวแบบรุ้งเลยแบบ อ่าหรือจะเป็นออกทองแดงนิดๆอะไรเงี้ยครับ ก็ จะดูจากลักษณะเหรียญก็คล้ายๆกันนะครับ อ่าคล้ายๆกัน เหรียญนี้ก็ถามว่าพุทธคุณประสบการณ์หรืออะไรต่างๆก็ยังไม่มีนะครับ แต่ว่า นักสะสมก็ สะสมให้ทันท่านนะครับ ท่านหลวงพ่อนะครับ ก็จะดีมากๆนะครับ อันนี้หลวงพ่อจะปลุกเสกเองนะครับ ลักษณะเหรียญต้องตำหนิต่างๆ จุดที่เป็นเส้นขนแมวหรือเส้นวิ่งนะครับ จะต้องเหมือนกันนะครับ สองเหรียญเนี้ยผมลองเช็คดูแล้วนะครับ ก็จะเหมือนกันเลยนะฮะเหมือนกัน ก็มีจุดอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ผมดูแล้วจะเหมือนกันนะครับ ก็จะมีบริเวณ บริเวณหูเหรียญอ่าบริเวณตรงนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับ ก็จะมีมีแบบเนื้อปิ้นเล็กๆนะครับ แบบนี้ แบบนี้นะครับ แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งก็จะมีนะฮะ อีกเหรียญหนึ่งก็จะมีเห็นไหมครับ มีปิ้นนิดนึงนะครับ แบบนี้ จับขึ้นมาลองดูได้คมชัดนะครับ เหรียญยังคมอยู่นะฮะ ค่อนข้างจะคมมากๆ วิธีการตัดนะครับ ก็จะตัดครั้งเดียวนะครับ ตัดขาดเลยนะครับ ตัดครั้งเดียวขาดเลยนะครับ นี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ จับเหรียญมาก็ สามารถส่องได้เลยนะครับ ว่าเหรียญค่อนข้างที่คมชัดมากๆนะครับ เช่นหนุมานนี่ก็คนคมชัดมากๆนะครับ เหรียญใหม่แต่ว่าการปลอมไม่แน่ใจว่ามีไหมแต่คิดว่ามีนะครับ หลวงพ่อคูณทุกรุ่นจะมีของปลอมหมดแต่ด้วยความคมชัดเหรียญรุ่นนี้ค่อนข้างที่จะปลอมค่อนข้างยากนะครับปลอมค่อนข้างยากนะ อ่าเหรียญเหรียญเหรียญตอนนี้ราคาก็อยู่ประมาณตอนนั้นผมเช่ามาประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย นะครับ ปัจจุบันก็อาจจะขึ้นขยับมานะครับตาม ตามอ่าตามเวลาของเขานะครับ ตลับนะครับก็จะเป็นตลับสีแบบนี้นะครับเนื้อทองแดงผิวรุ้งแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ อ่า แล้วก็ด้านหลัง ตลับนี่ฮะผมเปิดบูชาอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับ ก็ ถ้าเป็นตลับที่นั่นก็จะเขียนอย่างเงี้ยฮะ อ่าก็จะมีเบอร์โทรครับมีโลโก้ตรงนี้ S เอส วี พี นะครับ เอส วี พี บริเวณนี้นะครับ บริษัทที่เขาทำทำขึ้นมานะครับทำขึ้นมา เห็นไหมครับจะเหมือนกันหมดนี่นะครับ เหมือนกันหมดอย่างนี้เห็นไหม เอส วี พี นะ ก็ท่านใดสนใจก็ inbox มาได้ อ่า แชทเข้ามาได้เลยนะครับ ใครสนใจที่จะบูชาผมเปิดอยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะครับ เปิดที่ ห้าร้อย บาทนะครับ อ่า เหรียญรุ่นนี้ก็จะเป็นเหรียญรุ่นเจริญสุขนะครับ ผิวเหรียญ ตึงนะครับ ทุกอย่างคมชัดนะครับ พุทธคุณหลวงพ่อคูณไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะครับ ถ้าท่านปลุกเสกพุทธคุณดีอยู่แล้วนะครับ ของผมแท้ทุกองค์นะครับ แท้ทุกองค์ ใครสนใจบูชาก็อ่า ก็คอมเมนต์คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ทิ้ง ไอ ดี ไลน์ หรือเอ่อสนใจก็บอกมาได้นะครับ สนใจบอกมาได้เลยนะครับ นี่เหรียญค่อนข้างจะสวยมาก สวยมากๆเลยดีกว่าเนาะ สวยมาก โอเค ก็คลิปนี้ก็ รีวิวเท่านี้นะครับ ก็อยากให้สะสม พระแท้นะครับ ที่ราคาไม่แพงมากนะครับ แต่ต้องเป็นพระแท้พระใหม่นะครับ พระใหม่พระแท้นะครับ เพราะว่าราคาไม่สูง แต่ถ้าโดนพระแท้มาเอ่อพระเก๊มานี่ก็ มันก็ไม่โอเคเนาะ อ่าก็อยากให้สะสมพระแท้ๆกันนะครับ ก็เป็นคลิปที่เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ไม่ได้มากอะไร ก็จับทริคสังเกตนะครับ ผมก็จะมีพระแท้เป็นพระใหม่แท้นะครับ มารีวิวให้ทุกท่านได้ได้รับชมนะครับ เพื่อเป็นวิทยาทานให้คนรุ่นหลังนะครับ อีกสิบปียี่สิบปีข้างหน้าก็จะเป็นพระเก่าได้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับ กด ติดตามนะครับ กด Subscribe กันเยอะๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมีพระใหม่ๆมารีวิวนะครับ ให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ไปแล้วนะครับผม สวัสดีครับ